แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเอติฮัดสเตเดียมครับแล้วก็เฉือนวิวเลยนะฮะสำหรับการเจอกับทางอาร์เบไลป์ซิกแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของนักเตะ .com ครับ วันนี้อยู่กับผมพีนักเตะครับ วันนี้พีจะมาพรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งเป็นเกมที่ 2 แล้วครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของอาร์เบไลป์ซิกครับสำหรับในคู่นี้นะฮะในเกมแรกนะฮะที่เล่นที่เยอรมันครับเป็นการเสมอไป1-1ครับแล้ววันนี้จะกลับมาเล่นที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมหัวตารางด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับซิตี้นั้นอยู่ในอันดับ 2 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับก็เป็นรองจ่าฝูงในการลุ้นทำแต้มเพื่อจะเบียดแย่งอาร์เซนอลครับส่วนทางอาร์เบไลป์ซิกครับก็เป็นทีมหัวตารางครับอันดับ 3 ของทางบุนเดสลีกาเยอรมันมาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทำไมผมถึงให้ซิตี้ที่จะเหนือนะครับอาร์เบไลป์ซิกนะครับหลักๆก็คือมีทั้งหมดก็คือ2เหตุผลครับ1เลยนี่คือบ้านของซิตี้ครับนี่คือสนามของเขาเอติฮัดสเตเดียมครับซึ่งซิตี้มีความแข็งแกร่งในการเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ด้วยเรื่องของเสียงเชียร์ครับจริงๆนะครับทางโจเซฟเปป กวาร์ดิโอลากุนซือของทางเรือใบสีฟ้าเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับก่อนจะเริ่มเกมในค่ำคืนนี้ว่าในเกมที่แล้วเนี่ยซิตี้เล่นได้ดีในช่วงของครึ่งแรกครับขึ้นนำไปก่อนแต่ว่าทางไลป์ซิกเนี่ยได้เสียงเชียร์ของทางฝั่งเจ้าบ้านครับทำให้ไล่ตีได้เป็น1-1ครับเลยจบเกมที่1-1สำหรับในเกมนี้ข้อได้เปรียบอย่างแรกก็คือการเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับและสำหรับข้อได้เปรียบต่อมาซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่ใหญ่มากก็คือเรื่องของตัวผู้เล่นครับวันนี้บอกเลยว่าแมนซิตี้นั้น full ทุกตำแหน่งมีนักเตะสามารถจะลงสลับสับเปลี่ยนได้เลือกใครจิ้มใครก็ได้ครับแต่สำหรับทางอาร์เบไลป์ซิกมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บครับเดี๋ยวเราจะมาดูทางฝั่งของซิตี้กันก่อนครับในฟอร์มการเล่นก็สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน 5 นัดหลังสุดนะครับก็ชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับโดยล่าสุดเป็นการชนะมา 4 นัดรวดครับแล้วก็ในเกมลีกก็เพิ่งชนะมา 1-0 ถ้าจะย้อนไปดูฟอร์มย้อนหลังยิ่งกว่า 5 นัดก็คือใน 8 นัดครับซิตี้ยังไม่แพ้ใครใน 8 นัดด้วยก็ฟอร์มร้อนแรงมากนะครับทีนี้มาดูเรื่องของตัวผู้เล่นกันบ้างครับสำหรับตัวผู้เล่นนะครับพี่บอกแล้วว่าซิตี้มาระบบที่ค่อนข้างจะ full แล้วก็แน่นมากครับโดยไม่มีนักเตะบาดเจ็บเลยครับเลือกใครจิ้มใครก็ได้สำหรับในประตูก็ต้องเป็นเอเดซอนครับคู่กลางตอนนี้เนี่ยก็ต้องเป็นทาง อาคันยี่นะครับในการยืนคู่กับทางรูเบนดีอาสแน่นอนครับแล้วก็ข่าวดีล่าสุดก็คือทางนาธานอาเก้เนี่ยที่มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าในเกมล่าสุดสามารถจะลงไปในช่วงของตัวสำรองได้ฉะนั้นอาเก้น่าจะได้ยืนในตำแหน่งของแบ็คทางฝั่งซ้ายครับส่วนฝั่งขวาวอลเกอร์แม้ว่าจะมีเรื่องของข่าวเช้าเรื่องผู้หญิงนะครับแต่ว่าสุดท้ายผลงานในสนามก็ยังพิสูจน์ว่าเขาคือแบ็คขวาเบอร์หนึ่งก็จะเป็นทางวอลเกอร์ครับทีนี้ตำแหน่งกองกลางตัวรุกผมขอข้ามไปตัวรุกก่อนแล้วกันครับตัวรุกซิตี้มีให้เลือก2คนแน่ๆคือว่าจะเป็นเออร์ริงบาวฮาแลนด์ก็สามารถจะลงได้หรือเป็นจูเลียนอัลวาเรสอันนี้ก็เป็นกองหน้าดีกรีแชมป์โลกก็สามารถจะลงได้เหมือนกันทีนี้กองกลางเนี่ยตรงนี้จะจัดใครลงสนามคนที่เป็นตัวยืนก็คือทางเควินเดอบรอยซึ่งเป๊ปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่าอยากให้เดอบรอยเนี่ยเล่นให้ง่ายขึ้น สบายๆขึ้น แล้วก็ให้ฮาแลนด์เนี่ยมีส่วนร่วมเกมมากขึ้นเพื่อจะนำไปสู่การทำประตูครับเดบรอยคือตัวหลักและทีนี้จะเอาใครลงบ้างล่ะครับคู่กลางในการจะเป็นกองกลางตัวรับก็น่าจะเป็นทางอิกายกุนโดกันกับคู่โรดี้อันนี้ค่อนข้างแน่ครับส่วนทีนี้ซ้ายขวานี่ยากมากนะครับซ้ายขวาจะเป็นทางมาเรสกริลิสก็ได้หรือจะเป็นทางโฟเดนกับเบร์นาโดซิลวาก็ได้เลือกใครก็ได้ซิตี้พร้อมจัดเต็มสูบครับทีนี้ไปดูทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างครับอาร์เบไลซิกครับในฟอร์มที่ผ่านมามีสะดุดครับ5นัดหลังสุดนั้นก็ชนะ3เสมอ1แล้วก็มีสะดุดไปแพ้1นัดเหมือนกันครับก็ในเกมนัดแรกเสมอซิตี้ไป1-1ครับอาร์เบไลซิกมีปัญหาอีกหนึ่งเรื่องที่จะเป็นจุดอ่อนเลยก็คือว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บและดันเป็นตัวที่สำคัญครับอย่างแรกเลยคนที่บาดเจ็บและสำคัญมากก็คือทางกองหน้าตัวเป้าครับคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูครับคนนี้ฟอร์มร้อนแรงมากแล้วก็บาดเจ็บส่งผลทั้งในบุนเดสลีกาเยอรมันและคิดว่าเกมนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการยิงประตูของทางอาร์เบไลซิกครับคนต่อมาคือกองกลางอย่างทางฮาเบียร์สลาเกอร์อันนี้ก็เจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับแล้วก็ในประตูครับก็คือทางปีเตอร์คูลาซี่ก็หมดสิทธิ์ครับแต่ว่าในตำแหน่งประตูเนี่ยตรงนี้สามารถจะให้บลาสวิตลงประจำการแล้วก็ไม่ได้เคอะเขินแต่อย่างใดครับไปดูผู้เล่นตำแหน่งอื่นบ้างว่าไลซิกจะมีการจัดทัพอย่างไรครับแน่นอนครับเอ็นคูคูที่เจ็บลงไม่ได้หน้าเป้าก็น่าจะเป็นอังเดรซิวาในการที่จะลงประจำการครับทีนี้ไปดูในแผงกองหลังกันบ้างคู่ปลากระหลังตัวกลางเนี่ยตัวจริงครับทั้งทางยอสโกกวาดิโอแล้วก็วิลลี่ออบันนะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาต้องดูว่าใช้ใครครับอาจจะเป็นฝั่งซ้ายเป็นฮัสเซนแบกส่วนฝั่งขวาอาจจะเป็นเฮนริชก็ได้หรือว่าจะมีการส่งทางเดวิดรอมลงมาแทนก็ได้ทีนี้กองกลางก็น่าจะมีทางคอนลาดไรเมอร์ในการยืนประจำการตรงนี้ครับแล้วก็สำหรับในแนวรุกก็จะมีทาง โซบอสไลรวมไปถึงฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นตีโมแวนเนอร์ก็ได้แล้วก็ข่าวดีก็คือดานิเอลโอโมที่เจ็บไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็สามารถจะกลับมาลงสนามในเกมนี้ได้แล้วก็ตัว playmaker หลังกองหน้าก็จะเป็นทางเอมิลฟอสเบิร์กครับฉะนั้นเกมนี้ครับด้วยตัวผู้เล่นซิตี้ที่ full กว่าแล้วก็ทางไลซิกเนี่ยมีข่าวว่ารอบนี้ที่มาอังกฤษเนี่ยเอาผู้เล่นมาแค่17คนลองคิดนะครับ17คนลงสนามไปแล้วตัวจริง11คนนั่นเท่ากับว่าในการเปลี่ยนตัวได้5คนเขามีผู้เล่นสำรองให้เลือกเพียงแค่6คนเท่านั้น rotation ทีมค่อนข้างจะไม่ดีแล้วก็ squad ทีมส่งผลต่อการแก้เกมแน่นอนครับทำให้ขออนุญาตในการฟันธงว่าค่ำคืนนี้ซิตี้จะชนะแต่จะไม่ได้ชนะขาดนะเพราะต้องมีการเก็บแรงไปเล่นกับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็ในฟุตบอล FA ครับด้วยครับจะชนะแบบเฉือนแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับนี่เป็นการพรีวิวจากผมพีนักเตะครับพบกันได้ในการพรีวิวคลิปต่อไปกับทางนักเตะ .com สวัสดีครับ